สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเจอกับเซลล์กองทัพอีกเช่นเคยนะฮะที่อีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงครับผมวันนี้นะฮะผมมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมก็เป็นเจ้า MU-X นะครับผมเครื่อง 3.0 Ultimate ขับ 4 นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดเลยฮะมาพร้อมชุดแต่งให้รอบคันนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่อยากเห็นชุดแต่งของเจ้า MU-X นะฮะว่าแต่งออกมาแล้วนะครับจะเป็นยังไงนะฮะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นชุดแต่งแบบรอบคันนะฮะเป็นชุดแต่งของ Kento นั่นเองนะฮะรุ่นนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับขับ 4นะครับเครื่อง 3,000 ด้วยนะฮะราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,599,000 บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าในชุดแต่งรุ่นนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมวันนี้เป็นบรรยากาศวันหยุดเลยนะครับผมว่างๆเลยในวันอาทิตย์นะครับพอดีมีรถที่จะเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าในวันจันทร์นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูว่ารุ่นนี้นะครับหน้าตาเป็นยังไง นี่ มาแล้วนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมนะ MU-X ตัว 3.0 ขับ 4 Ultimate ของเรานะฮะ รุ่นนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะฮะราคาตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 1,500,000 นะครับ 99,000 บาทนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวขาวมุกเนี่ยจะเพิ่มมาที่ 12,000 บาทนั่นเองนะฮะถ้าเป็นสีอื่นไม่เพิ่มราคานะฮะเพราะว่าสีขาวมุกเป็นสีที่นะครับผมพิเศษเลยแล้วก็เป็นสีที่สวยมากๆเลยนะฮะ นี่ และรุ่นนี้นะฮะมาพร้อมชุดแต่งนะครับผมเป็น part นะครับผมชุดสเกิร์ตรอบคันนะฮะเป็นของเคนโต้นะฮะงานชิ้นนี้ถือว่าหล่อเลยนะฮะแต่ว่ารุ่นนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนในส่วนตัวแม็กมาให้นะฮะก็จะเป็นแม็กเดิมนะครับโอ้เพียงมีสเกิร์ตรอบคันมาก็หล่อแล้วนะฮะชุดนี้ก็ถือว่าหล่อเลยนะครับผมโอเค เปลี่ยนอะไรมาบ้างนะครับด้านหน้าเนี่ยนะฮะ นี่เลยนะครับตัวกระจังหน้าตัวนี้เราก็เปลี่ยนมาให้นะครับผมเป็นเขี้ยวนะครับดำนะครับขีดแดงนะครับผม จะมีขีดแดงด้านล่างนะครับก็ถือว่าให้อารมณ์แบบสปอร์ตสปอร์ตมาให้นะครับผมแล้วก็ตัว part ด้านหน้านะครับ เคนโต้นะครับ part จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ด้านข้างนะครับ ที่เพิ่มมานะครับผมก็จะเป็นตัวแถบตรงประตูด้านข้าง นะครับ แล้วก็มีตรงบันได นะครับเดี๋ยวเบรกนิดนึงนะครับแล้วก็ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวคิ้วมาให้นะครับคิ้วล้อนะครับผมนี่จะเป็นดำเงานะครับคิ้วล้อจะเป็นดำเงาแล้วก็มีด้านหลัง นะครับผม สเกิร์ตหลังตรงนี้นะครับมากับตัวท่อคู่นะครับผม เป็นสี่ท่อนะครับด้านซ้าย2ด้านขวา2นะครับผม แล้วก็มีตรงดาบท้ายตรงนี้ นะครับ เป็นคำว่า MU-X นะครับแล้วก็ด้านบน เป็นชุดนี้เลย นะครับเห็นไหมฮะ นี่ ก็จะเพิ่มในส่วนตัวสปอยเลอร์มาให้ด้วย นะครับคิ้วล้อก็มาทั้งสี่ล้อเลยนะครับหน้าหลัง นะ รวมๆแล้วนะครับถือว่าตัวรถมีมิติที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมจาก ตัว 3.0 ขับ 4 คันนี้นะฮะ สำหรับรุ่นนี้นะฮะเป็นเครื่อง 3.0 นะครับผมแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับส่วนแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่นะครับสามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นในเมืองนอกเมืองต่างจังหวัดออฟโรดหรือว่าลุยๆได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนะครับผมปรับนะฮะหมวดขับ2ขับ4นะฮะ 4 High 4 Low มีให้หมดเลยนะฮะในรุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นท็อปเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันมาให้ค่อนข้างครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบนะครับเตือนออกนอกเลนนะครับระบบช่วยเบรกนะฮะเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับผมรอบคันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีระบบนะฮะ ต่างๆอีกมากมายเลยรวมทั้งแอร์แบ็กด้านข้างด้วยนะครับผม เบาะนะฮะคนขับเป็นไฟฟ้าเบาะผู้โดยสารเป็นไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัยมี multifunction พวงมาลัยนะครับผมพร้อมตัว Adaptive Cruise Control นะครับผมมีตัวระบบนะฮะ ล็อกความเร็วนะฮะให้ลูกค้าด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างที่โอเคเลยนะฮะหน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอ TFT นะฮะ หน้าจอ TFT ก็จะบอกนะฮะระบบตัวรถต่างๆนะครับที่ครบเลยส่วนหน้าจอตรงนี้นะฮะเป็นหน้าจอ9นิ้วนะครับผมเป็น ระบบความบันเทิงต่างๆนะฮะรวมทั้ง Android Auto Apple CarPlay นะครับผมแล้วก็มีระบบนะฮะ Cat นั่นเองนะฮะ ฟังก์ชันมีให้ครบครับ Auto Hold ก็มีให้นะ ระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับผมระบบกันเลื่อนกันถลายนะครับระบบบนลงทางลาดชันอัตโนมัตินะครับผม ระบบ Auto Start Stop ก็มีให้รวมทั้งตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมดเลยนะครับรุ่นนี้มีแอร์หลังมาให้ด้วย นะครับผม ตัวแอร์นะฮะเป็นดิจิตอลนะครับผมแยกฝั่งซ้ายขวานะครับผม นี่กระจกมองข้างปรับแสงอัตโนมัติครับ ภายในถือว่ากว้างขวางครับและตัวเบาะเนี่ยพิเศษตรงที่ว่านะฮะเบาะชนิดนี้นะฮะเป็นเบาะหนังนะฮะซึ่งนะฮะเบาะหนังตัวนี้เป็น Coolmax นั่นเอง นะฮะซึ่ง Coolmax เนี่ย ดียังไงนะฮะก็ เวลาที่เรานั่งเนี่ยเขาก็จะ ระบายความร้อนได้ค่อนข้างที่จะดีฮะและตัวเบาะถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดีครับเวลานั่งแล้วรู้สึกนุ่มสบายอกกระชับได้ดีนะครับผม นั่งแล้วรู้สึกถึงความปลอดภัยเป็นอย่างมากเลยนะครับ ด้านในนะครับผม แถวตอนกลางแล้วก็ด้านหลังนะครับถือว่าเป็นเบาะที่ค่อนข้างที่จะกว้างครับนั่งสะดวกสบายนุ่มนะฮะทั้งตัวรถก็เซ็ตมาค่อนข้างที่จะนุ่มด้วยในรุ่นนี้นะฮะ นี่ นะครับ มีระบบ keyless ให้นะครับผมแล้วก็มีระบบที่สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยลงจากรถเนี่ยนะฮะ แค่ ลูกค้าเดินลงจากรถนะฮะยังไม่กดล็อกตัวรถเนี่ยนะครับผมในส่วนตัวรถก็จะล็อกให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือมีระบบสตาร์ทตัวรถให้ด้วยนะฮะผ่านกุญแจเนาะ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับในส่วนของตัว MU-X นะครับผมรุ่น 3.0 Ultimate ขับ 4 คันนี้นะฮะก็ดูคร่าวๆนะครับสำหรับตัวชุดแต่งนะฮะเดี๋ยวผมจะลงเป็นภาพถ่ายนะฮะแล้วก็เป็นภาพวิดีโอคร่าวๆให้ดูว่าตัวรถมีอะไรบ้างนะครับผมได้อะไรบ้างนะครับที่ท้ายคลิปนะครับรุ่นนี้จริงๆเนี่ยในการดาวน์หรือว่าการจัดไฟแนนซ์เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยฮะสามารถออกรถได้นะครับไม่ถึงแสนนะครับในราคาหลักหมื่นก็สามารถเป็นเจ้าของในรุ่นนี้ได้แล้วนะฮะท่านไหนสนใจนะครับอยากใช้เงินออกไม่เยอะหรือว่าท่านไหนเนี่ยมีเงินดาวน์ที่ครบอยู่แล้วหรือว่ามีเงินดาวน์ที่เยอะอยู่แล้วนะฮะก็สามารถสอบถามข้อมูลกันได้นะครับถ้าเป็นในส่วนของการออกรถน้อยๆนะฮะออกไม่ถึงแสนนะฮะในรุ่นนี้ผมก็สามารถจัดโปรให้กับคุณลูกค้าได้นะครับผมมาปรึกษาก่อนหรือว่าท่านไหนที่เตรียมเงินดาวน์ไว้เยอะๆนะฮะอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษอยากได้ผ่อนถูกๆตัวนี้ผมก็จัดให้ได้อย่างเต็มที่หรือต้องการแบบว่าเป็นชุดแต่งรอบคันแบบนี้ นะฮะหรือจะเป็นแบบล้อแม็กหรือ อยากได้อะไรเพิ่มเติมนะครับทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผมนะฮะเบอร์โทรผมเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับผมและยังไงทักมานะครับคุยกันนะฮะทักมาหาเซลล์กองทัพได้เลยที่อีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาคุณลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะครับผมไว้นะครับคลิปหน้านะครับไว้ติดตามนะฮะกดแชร์กดไลค์นะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะแล้วผมยังมีคลิปใหม่ๆมาลงให้คุณลูกค้าดูเกือบทุกๆวันนะครับผมและสำหรับวันนี้ผมกองทัพขอลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ